พาฝรั่งกลับบ้านนอกประสบการณ์ที่หาซื้อที่ไหนไม่ได้ You can close the door.
It's like, let the flies in.
No? Have seatbelt?
It's like stuck.
Most of the time, they, you know, they don't use.
Maybe No.
อ่าน้ำน้อยเดียวแล้วไม่เป็นไรหรอก อ่า
ฝรั่งคาดเข็มขัดเรียบร้อย
อ่าแน่นอน <laughs> เข้าเขาเข้าระเบียบเยอะเอาเข้าแน่นอนมาตรฐาน
เออเขาเขากลัวไง
อ่าบ้านเข้ามาตรฐานอ่ามาตรฐานบ้านเขา อ่า
จะไปเขาเทวดานะคะ พานี่นะคะ ฝรั่งมาเที่ยวนะคะ จะหาห้องน้ำก่อน ห้องน้ำอยู่ไหนแม่
ห้องน้ำที่ไหนไปทราบ
อ้าว ไม่มีใครรู้
ห้องน้ำอยู่ตรงไหน
ข้างหลังเซเว่น
อ๋อเออไปข้างล่างเออไปไปเอาไปเอาไป
The back of seven eleven ไหนคะนู่น
นู่นนะสุดลงรถห้องน้ำ
สุดเลยเหรอคะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ Yeah, just just pee is fine. คืออยู่บ้านนอกอะเนาะห้องน้ำมันก็จะแบบแบบเนี้ย ฝรั่งเห็นเราก็ตกใจห้องน้ำนะคะ ก่อนขึ้นเขาเทวดาก็ต้องแวะซื้อของกินสักนิดนึง นิดหนึ่งอะเนี่ย เต็ม ซื้อของมาเยอะมาก
พอถ้าฉีดยี่สิบ
โอ้ยแม่มันไม่กินกันแล้ว มันหงุดหงิดกันแล้วเนี่ย อ่ะอ่ะอ่ะ
มะพร้าวสดอร่อยจ้ะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวหนูถือให้อ่ะ
มะพร้าวสดอร่อยลูก เนี่ย ฮะจะจะไปเที่ยวนู่นนะ Khao Thevada พาลูกสาวป่ะ
อ่ะอ่ะ
กินไม่ได้หรอก
ครับ
มาพา ไปไปไป
Coconut coconut milk just like
Oh,
ซื้อก็พาไป
that sounds good actually.
ลูกสาวเขามาด้วย
Like a,
<laughs>
พาไปเที่ยว Khao Thevada ไป
อ่า อ่า
like good for my stomach, right?
แต่เนี้ยอร่อยมะพร้าวสดอร่อยลูกชายจะไปเที่ยว Khao Thevada
yeah ของกิน ของกินเยอะ
บ้าแล้วหรืออิ่มเลย
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
อุ้ยกลางหมูน่ากินอ่ะ
พอปะปะปะ
เฮ้ยนู่นกันเลย
รีบไปเถอะพอแล้วพอแล้วเออแต่แต่น่ากินแต่น่ากิน
ไปไปไป น่ากินเลยเอาไปละ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อ่าไป
ได้ได้ได้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เราเดินทาง
พออ่ะพอกินไหมเนี่ย
มา ให้จานแก้วนึง
กินไหม
ให้จานแก้วนึง
อ่ามา
อ่ะอ่ะ
จานแก้วนึงให้จานเออให้จาน
โอ้เต็มหมดเลยลูก
โอ้ย
ไป
แล้วก็ดูดูดูสัญญาณด้วยนะ
ของกินเยอะแยะ
ขนมปังขนมกับ
เดี๋ยวบางทีลูกน้ำเบาท้องอ่ะ
เออจานเนี่ยปวดท้องเลยเธอกันปวดท้อง
อ่า
โอ้ตอนนั้นได้ ใส่ตัวอ่ะโอ้ตอนนั้นแซงโอ้แรงแรงแรงเอาปล่อยเขาปล่อยเขา อ่าเขายากแรงอ่ะปล่อยเขา
ยังต้องจับเลย
ก็ได้แล้วดูดู
เออเด้อเด้อ
สามสี่คน ชาวบ้านมากันเต็มเดี๋ยวเดี๋ยวลุงไรบีบแต่บีบแต่เลยละเลยแล้ว มันหยุดแล้ว เลยแล้วเออนั่นๆว่าแล้วก็ <laughs> พอ
อ๋อเลยเลย
เนี่ยวัดบ้านกล้วยหนูถ้ามาตะเพินขี้ให้ให้เห็นบ้านกล้วยเนี่ยวัดบ้านกล้วยวังยาวตำบลวังยาว
อ่าป้ายวัดบ้านกล้วยก็นี่เลี้ยวทางนี้อ่า
อ่าเนี่ยแหละอยู่ตรงนี้แหละ อ่า วันโอ้อยู่อยู่ซ้ายมือไม่เคยเข้าแต่มีกาย อ่าให้ลูกๆเจริญรอยตามอ่า ห้องน้ำอ่าเดี๋ยวอาจารย์ลงจอดเดี๋ยวอาจารย์ลงไปทำ
หมานี่ชอบแบบว่าดมล้อรถเนาะ
มามา มาเออ เออ
เดี๋ยวแวะเข้าห้องน้ำก่อน มีมะขาม ด้วยเด คือบรรยากาศดีมากเลยอะ ได้ยินเสียงนกเลย พาฝรั่งกลับบ้านนอกประสบการณ์ที่หาซื้อที่ไหนไม่ได้
หาได้
It's gone.
ยากอยู่ มันมันไม่ใช่เตี้ยๆไงมันต้นเผานะ อ่าอ่าอ่า
ไปอยู่ local library
การถ้าใจมั่นก็ขับได้สบาย
พาฝรั่งไปเขาเทวดา
อ่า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 
มาดูซิว่าจะพิชิตเขาได้ไหม
อ่าอ่า มันต้องเสียเสื้อแล้ว ขึ้นไปนี่แงนมองฟ้าลุง
อันนี้หลับ
เออเนี่ยแบบนี้แหละเนี่ยเนี่ยแบบนี้เลยจอดปุ๊บแงนมองไปเลยสูงกว่านี้
ก็เห็นบอกว่าคนกรุงเทพเขาก็เหมือนเริ่มจะเข้ามาแล้วนะคะ
อ่าแน่นอนวันข้างหน้า
เที่ยวกันอะไรอย่างนี้
ไม่เกินห้าหรือแปดปีเนอะ นะเดี๋ยวคนจะต้องเข้ามาท่องเที่ยว
หนูนะบ้านๆอย่างนี้แหละ
อ่าชอบธรรมชาตินะยานแต่ก็เป็นการบ่งบอก
สัญญาณแต่เหมือนแบบว่า
อ่าสิ่งที่เขา เป็นยึดเหนี่ยวจิตใจอะไรประมาณนั้น
ใช่ประมาณนี้อันนี้ก็มาถึงจุดชมวิวจุดแรกนะคะสวยมาก ตรงนี้เขาบอกว่าห้ามกางเต็นท์นะมันจะมีจุดที่กางเต็นท์ได้ข้างบนนะคะแต่เราจะหยุดพักก่อนยืดเส้นยืดสายนะคะแล้วก็ชมวิวเนาะ แอบมีหมอกเล็กน้อยนะ มาคนละคันกันรถพ่อนี่รถคันนี้นะคะยี่สิบเก้าปีนะตั้งแต่ฟิล์มเกิดนะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่ไหว้พระได้นะแต่ก่อนฟิล์มมาก็จะมาไหว้นะแต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีคนดูแลแล้วก็จะล้างอย่างนี้แล้วนะคะนี่ทางเป็นหลุมนี้แล้วนะคะ เป็นดินเนาะดินแดงอย่างนี้เลยนะแถวนี้ชิงช่องเนาะก็ต้องบอกว่าเข้าดงกันก่อนนะเพราะว่าห้องน้ำไม่มีนะคะต้องไปรอเข้าที่ข้างบนยอดเลย
Just took a pee.
<laughs>
มามาถ่ายมาตรงนั้น ยังก็ยังก็เออเออเออ
แม่แล้วก็เลี่ยงถอยรถไปแดงลุงก็ว่าเนอะปั๊มลมยังมีแล้วลุงดูแล้ว เออ
ห้องน้ำก็มีหน้าเต็ม
ค่ะ บอกแล้ว
Mongoloid. I like how organized it is. Oh, it's huge.
Yeah.
Should kill it.
No, don't do that. ทำไม
This is water.
ฮะ
What's this?
That's <laughs> food. All the food like one two three four five like that.
เดี๋ยวลุงนอก ลุงนอกปิ่นโต
ฝรั่งงงปิ่นโตคืออะไร
ปิ่นโตอ่า
คิดว่าขนมอะไรอย่างงี้
ก็แปลเขาเต้แปลเป็นภาษาญี่ปุ่นเขา
บอกแหละ ภาษาอังกฤษสิคะ <laughs> อ่านั่งกินข้าว
ตรงนี้มา
ลูกประมาณสองร้อยนะที่อเมริกาเนี่ย แก้วมังกร
Mm-hmm.
เดี๋ยวคือ
เออ นี่แฟนหนูไม่เคยกินเพราะมันแพง
มี ลิโพ
เลโพ
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์แต่อันนั้นได้นะเนี่ยสปอน
like a
ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวทางนี้แล้วก
you want like energy drink?
็ อ่ายาคู
Oh.
The small one energy drink.
อืม
It's like a monster.
Oh, really?
Yeah,
I can try one again.
you can try. Or that one, like a Gatorade.
Like, I like those, yeah.
That one's good, like a Gatorade.
เออ
You want Gatorade or you want M ร้อย
No, no. Thank you though.
No.
ครับ
<laughs> บอกไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อ่า อันนี้ก็มี
อ๋อไม่เป็นไร
วิตามิน
Later, later.
ตอนนี้ทุกคนก็มานั่งกินข้าว แวะกินข้าวก่อนจะขึ้นเขานะคะ
ขึ้นบนเขามีนี่ด้วยนะ
ใช้พลังงานแสงพระอาทิตย์ที่นี่ไม่มีไฟฟ้าเนาะนี่
พูดมันเยอะเนาะ ดูนะอันนี้อ่าน
อืม
อ่าแกงข้าวเป็ด
อันนี้แกงคั่วเป็ดเหรออ๋ออ่าอ่าแกงคั่วเป็ด
ให้จัดเออ อันหนูแกะสิ
แกงคั่วเป็ด
โอเค ดูเล็บเมียแม่ไม่มีเล็บ
มะม่วงนะเนี่ย
อือหือมะม่วงใหญ่
แกะเส้นนั้นเลยใช่ไหม
เออ
หนูก็ว่าลุงจะตำส้มตำ
ก็รู้นะร้อนเลยนะ เนี่ยร้อนๆเลยนะร้อนหอบ
<laughs> ยุงเยอะแบบเยอะมากเลย
อืม ตายเยอะเอ้าโอเคนะ
ชอบความเป็นพื้นบ้าน
พอแค่นั้นแหละ
อ่า เดี๋ยวลงนาจะฉันก่อน ยุงเยอะ แมลงเยอะอะไรเยอะ ต้องระวังด้วย เป็นไข้มาลาเรียนะจ๊ะ ถ้ำตะเพินทอง นี่พามานะคะ ที่ถ้ำตะเพินทองนะ แต่ว่ายุงเยอะแมลงเยอะมากเลย ต้องระวังมากๆ ฝรั่งเห็นความบ้านๆนะคะ กินข้าวคือแบบแมลงเต็มยุงเยอะ ลงข้าวบ้างอะไรบ้างเนาะเขาแบบเขาเห็นแล้วรู้สึกว่ามันดูสกปรกก็เลยไม่อยากกินแล้ว เออ แต่ก็เข้าใจนะคะ แต่บ้านเราแบบเป็นอย่างนี้เนาะ นี่ถ้ำนี้ก็มาไหว้พระได้นะคะ แต่ก็จะมืดๆหน่อยเนาะ วันนี้จะครึมๆนะ
Oh, they're all, they're, they're all right there. Look. You see them? Wow. I'm almost positive, yeah.
โรงเรียนนะในป่า ได้ยินเสียงนักเรียนเลยวันนี้ อันนี้เป็นอีกทางหนึ่งที่ขึ้นไปยอดเขาเทวดานะคะ หมาก็จะเยอะน้องหมาขี้เลื้อนแล้ว เหมือนโรงเรียนปิด โรงเรียนไปอยู่ตรงนู้นแทนนะ
ปะปะ ไปดูเฮงๆกันไป อ้าว
แล้วเคยไปไปฮอทดอกซื้อมี
มันก็ให้ ข้าวเหลือก็ให้หมานะ <laughs> เวลามาเที่ยวนะแม่เนาะต่างจังหวัดนั่งกินข้าวตอนเหนื่อยๆอร่อยเชียว
จานดาวเทียม
ฮอทดอกอีทุ่งอันนั้นด้วย
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ยไม้เดียวก็อิ่มแล้วหนูอะไม่เอา
ไปกับไป
อืม
วับ เสียงจักรจันทร์
<laughs> จุดกลางเต็นท์ แต่ตอนนี้เราจะมาเข้าห้องน้ำก่อนจะขึ้นเขาจริงๆแล้ว ห้ามเอาขยะลงมาจากรถด้วยนะคะ ขยะต้องเอากลับห้ามทิ้ง ตรงนี้เป็นลานกลางเต็นท์นะคะ ตอนนั้นฟรีมาก็คือเต็นท์เต็มเลยนะ ตอนนี้ก็คือเอาเต็นท์มาเองนะคะ ถ้ามาเช่าเนาะ บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ น่าจะมากินข้าวตรงนี้ ถ้ามองจากตรงนี้นะคะ ก็คือเขาบนยอดตรงนั้นนะ คือจุดที่เราจะเดินขึ้นไปนั่นเองนะ ค่าบริการ โอเคเราไปแล้วเนาะ ถ้างั้น
เออ นี่ก็มาไม่ยากแล้วนะ ให้เขาบอกไม่แน่นอนลุง
ให้เข้าไหมให้เข้าไหมให้เข้าไหมอ่า มีไม้ไผ่กั้นไว้ด้วย
แต่ตรงเนี้ยสูงนะลุงต้อง สูงนิดนึงนะสูงนิดเดี๋ยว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 ลุงใส่โฟยัง อ่าใช่
อ๋อ ตอนนี้ก่อนขึ้นเขามีห้องน้ำให้แล้ว ห้องน้ำดีด้วย ตอนจอดก็ต้องระวังหน่อยเพราะว่ามันชันมากเลยอะ เห็นแล้วเสียวแทนพ่อพ่อเก่งมาก ทางขึ้นยอดเขาแล้วนะคะ โอเคพวกหนูขึ้นแล้วนะ
ไปขึ้นเลย
โอเค let's go
โอเค
บันไดกว้างนิดหนึ่ง สามร้อยเมตรเองเหรอ หนูคิดว่าเก้าร้อยเมตรไม่ใช่เหรอ
สามร้อยเมตรเท่านั้นแหละขึ้นเข้าเนี้ย
อ๋อ ไม่ไม่เยอะไม่เยอะ อะไรดิดมยาดมเลยเหรอ
ใช
ไหน่ดูดมยาดมหน่อยดิอะไรเนี่ย เฮ้ยดมยาดมอะไรอ่ะ เออ
What is it?
ติดยาดม อะไรยาดมเขาเรียกอะไร
เออ เอาแม่ไหวไหม
เก้าชั่วโมง
อ่าพักก่อน <laughs> เอาแน่นอน
โอ้เขามีที่พักกันด้วยนี่ นี่ไงบอกแล้วอร่อยแม่
อ่า ตอนนี้มาร้อยเมตรแล้ว
ป่ารัก
แม่ไหวไหมเนี่ยแม่ อยากรู้เหมือนกันว่ามีอะไรข้างบน มาเร็ว
เดี๋ยวเดินขึ้นไป
<laughs> อ๋อ มีไฟป่าเนาะ ไฟไหม้ด้วย แต่เดินขึ้นมาก็มีแบบว่าจุดให้เราได้นั่งพักด้วยนะ หลายจุดเลย อืม
มันไม่เหมือนใบไผ่เพราะใบมันใหญ่ ใบ เออ
เดินเขาที่ไทยเย็นนะ แต่มามันเหนื่อยอย่างนี้ ไม่เห็นเหมือนในอเมริกาเลย ต้นไม้ล้มขวางทาง
เห็นว่าเราโง่เห็นว่าเราโง่
สี่ร้อย เมตรแล้ว เกือบถึงแล้ว ข้างบนคือเห็นแบบว่าชันมาก ใกล้เทวดาเข้ามาทุกทีเลยนะคะ เออใกล้ถึงแล้ว โอ้ เห็นถึงความชัน โอ้ ไปแล้วก็ไปก่อนแล้วไป <laughs> ทางเก่า ชันมาก
ทางเก้า
เก่งมาก
ทางเก้านี่นี่นี่ก็ทางเก้านะ
เออ นี่เนาะรอยทางเก่านะ
Five minutes, so it's just a minute.
โอเค
ใจไหม อ่า เอาไปกินเลือกไปไง โอ
อ๋อ
้
อ๋อกล้ามนะ He said you want this one?
อ๋อ
This one if you eat it
Oh no.
เราไม่ เคยใช้ไง
you like strong.
Uh,
อืม
It's like a medicine.
is he, de- is he deaf?
อืม
He like cannot speak. What you call?
He's deaf.
Deaf?
อืม
No, deaf he hear,
Can't he, he, he can't speak though.
but he can't speak.
He's mute.
Mute, yeah, he mute.
เออ
This is fun. I like this.
นี่เหงื่อจริงนะคะ น้ำกินเยอะมาก กินน้ำไม่เก่งคือเดินขึ้นมากินเยอะเลยอะ จะคุ้มค่าไหมเนี่ย แปดร้อยเมตรแล้ว ยอดเขาเทวดาความสูงจากระดับน้ำ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม เมตร ถึงแล้ว อุ้ยถ้ามาตอนเช้าๆนะ เห็นหมอกสวยมากเลยอะ หยาดเหงื่อแห่งความเหนื่อยล้านะคะ คุ้มค่ามากกับการขึ้นมานะ สวยมาก โหยทางดีเลย สวยมาก ต้องถ่ายรูปก่อนว่าเรามาถึงแล้ว Take a photo we here. No?
No.
Okay. <laughs> โอ้นี่ก็สวย
อ่า ถ้าไม่มีไร่ปนแถวนี้นะ โอ้โห นี่มีหมู่บ้านอยู่ในนี้
อืม โอ้โห เออ แต่วันนี้ครึ้มๆหน่อยเนาะ
ที่
แต่ก็ดีไม่ร้อนนะคะ
เออ ไม่ร้อน เมื่อกี้เราจอดชมวิวอยู่ตรงนู้นที่เรามองเข้าไปในร่องนู้น
อืม นี่ผู้พิชิตยอดเขาเทวดา เราพิชิตยอดเขาแล้ว
ยอดเขาเทวดา
เอ อ
มาถึงแล้ว
ถึงแล้วจ้า
ชิวชิว ชิวชิว
จุดสูงสุดในจังหวัดสุพรรณบุรี
Is this, is this inaccessible?
ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะคะ จุดยอดเขาเทวดา สามารถลงมองลงไปข้างล่างได้เลยนะคะ เนี่ยจะเห็นหมู่บ้านเลยนะคะ ถ้าตาดีๆเนี่ยสามารถเห็นจากอำเภอม่วงเฒ่าได้นะคะ ถ้าตาดีอีกหน่อยก็น่าจะเห็นหนองปลือเลยทีเดียว เห็นบ้านเรานะคะเออสวยมากเลย
No, it's five times.
ทุกคนมาถึงแล้วก็ต้องถ่ายป้ายนี้นะคะ ว่าเรามาถึงแล้ว ผู้พิชิตยอดเขาเทวดานะคะ นี่เลย แล้วก็มีน้องด้วยนะคะ น้องเหมือนว่าจะมีเสียงนะแต่ว่าเหมือนน่าจะพังแล้วนะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่า <laughs> ถือ <laughs> ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าฝรั่งชอบนะคะ เขาบอกว่าเออคุ้มค่านะกับการที่ขึ้นมาที่นี่นะคะ คือแบบสุดยอดจริง เอามุมนี้เป็นกาญจนบุรีนะ จริงๆมันเป็นจังหวัดสุพรรณนะคะ แต่บอกว่ามุมนี้คือจังหวัดกาญจนบุรี
Hi.
<laughs> ตอนนี้นะคะ เรายืนอยู่ที่สามจังหวัดเลยนะ ตรงนี้นะคะเป็นมุมของอุทัยธานีนะ ถ้าเรามองไปฝั่งนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นอุทัยธานีนะคะ ถ้ามาเช้าๆนะ ก็จะเห็นหมอกแล้วก็สวยงามมาก แต่วันนี้ก็จะครึมๆนิดหนึ่งนะ ตอนแรกคิดว่ามีห้องน้ำไม่มีเนาะ ขึ้นมาคือไม่มีห้องน้ำแล้ว เย็นมากเลย ลมแรงดีมากเลย เราจะไม่ทิ้งอะไรไว้นอกจากรอยรองเท้า เราจะไม่เก็บอะไรไปนอกจากภาพถ่ายและความทรงจำนะคะ ธรรมดาจะได้ยินเนาะเคาะเลยสามที ตอนลงบอกว่าไม่ใช้บันไดอะลงง่ายกว่านะ ตรงไหนเกือบนั่งทับงูเหรอ น้องจ้องไม่อยู่เลยเหรอ งูอะไร งูเขียวเหรอ เอาแล้วจะพิชิตเขาแล้วเร็ว
แล้วแล้วลุงเนาะ
ขึ้นถึงแล้วเนี่ยเขาอยู่เนี่ย นี่เอาไม้มาจากไหนเนี่ย
เขาตั้งให้คนไม้
<laughs> อ๋อ คนนั้นน่ะเออพวกหนูเจอเออ
เขาตั้งให้แม่เลย
น่ารักเนาะ
เขาบอกให้ไม้ถือ
อ่าไหวไหวไหว เก่งมากค่ะ <laughs> จะถึงแล้ว ตอนแรกว่าจะลงไปแล้วเห็นพ่อกับแม่มา เออ ชื่นใจ อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปกับพ่อกับแม่ต่อ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเคาะกี่ครั้งอะแม่
เก้า
ต้องเคาะเก้าครั้งเหรอ เอาปกติเขาไม่เคาะสามครั้งเหรอ
เหมาะเก้าเลย
อ๋อ
ว้าวร่างกายแข็งแรงแข็งแรงคนจะเจ็บป่วยให้เจ็บจนนะ
อ๋อ นี่ไงเก้าร้อยเมตรนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะ พ่อแม่ยิ้มหน่อย สามสองหนึ่งอ่ะเฮ้ <laughs> ยิ้มหน่อย เออเออได้ได้อีกรูปหนึ่งดีกว่า เอาสวยๆ อ่ะ รักกันหน่อย รักกันหน่อย
อันนี้จะเป็น
ปกติเคาะกี่ครั้งพ่อ
สามครั้งก็เป็นในพวกข้อสามหลา
สาม สามลา อ๋อ แม่เคาะเก้าครั้ง หนูก็เลยงงว่า เอ๊ะ ต้องเคาะกี่ครั้งกันแน่
ที่ข้อสามหลาเนี่ยจะเป็นการนิมนต์พระ
อ๋อ อันนี้เราลาพาแล้วใช่ไหม เราก็เลยแบบมาดูใช่ไหมพ่อ ได้ความรู้ใหม่นะคะ <laughs> เย่ถึงแล้ว ฝรั่งมาถึงก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่คราวหน้านะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย